เฮ็ดสุกี้โรลของเฮาครั้งแรกหน้าตาจะออกมาเป็นแบบใดไปเบิ่งกันเลยจ้า จากที่เฮาล้างผักหมี่สี่ใบแล้วเฮาก็สิมาโขลกสามเกลอกระเทียมรากผักชีพริกไทยโขลกพอหยาบๆประมาณนี้เลยจ้าตั้งน้ำร้อนไว้แล้วเอาผักกาดขาวมาลวกก่อนหรือจะเอาไปนึ่งก็ได้ขอแค่ใบมันอ่อนลงจะบ่ได้แตกตอนห่อหลังจากหั่นแครอทเป็นชิ้นแล้วก็มาทำการเครื่องปั่นอันน้อยๆนี่โอ้สะดวกขึ้นมา
จ้า เกอ จ้า หลังจาก มีปั่น
100% เอาสามเกลอของเฮาใส่ลงไปหลังจากนั้นก็ปรุงรสเครื่องปรุงกับปริมาณตามชอบเลยเด้อกะเอาว่าอันไหนมันแซ่บมันนัวก็ใส่ไปสำหรับตักก็จะใส่รสดีเกลือผงชูรสน้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำปลาจักหน่อยซอสหอยซอสเทริยากิแล้วก็น้ำมันงาเพิ่มความหอมจ้ะหลังจากนั้นก็ทำการหยุมจ้ะบัดนี้หยุมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเข้าไปในเนื้อหมูดีพุ่นไปหยุมมาคันมือว่ามันสิเป็นส้มแล้วล่ะพี่น้องพอละพอละมันสิเป็นส้มก่อนใส่วุ้นเส้นเข้าไปใส่วุ้นเส้นแล้วก็ทำการหยุมต่อไปเลยสิจ้ะเพิ่มความหอมโดยชีหอมลงไปสักเล็กน้อยแล้วก็หยุมต่อบ่ต้องรีรอหยังบัดนี้เอาให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันดีหลังจากนั้นก็สู่ขั้นตอนสำคัญก็คือการมื้อนี้ใส่เห็ดเข็มทองนำก็เอาเห็ดเข็มทองลงไปวางก่อนแล้วค่อยเอาหมูใส่เรื่องศิลปะในการห่อนี่อย่ามาถามหาความงามนำข่อยเด้อเน้นห่อใหญ่ห่อคำตาสวดอย่างเดียวถึงหน้าตาบ่ดีรสชาติดีก็พอหลังจากห่อเป็นก้อนอุปุอิปิคูลูคิรีเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งเลยจ้านึ่งเสร็จแล้วมันก็สิยุบลงจ่อยลงจักหน่อยหน้าตาก็จะประมาณนี้พร้อมรับประทานแล้วจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า
เอา ส่วน สำหรับ ยุ้มละ บัดนี้ จ้า พุ่นละ ห่อ ส่วน บัดนี้